ผ่านพ้นไปแล้วในไตรมาสที่หนึ่งของปี มีการรายงานยอดขายกระบะในตลาดใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือสหรัฐอเมริกา ในกลุ่มปิกอัพขนาดใหญ่ full size โดยสถานการณ์ในภาพรวมไม่ดีเท่าไหร่นะครับ หากเทียบไตรมาสที่หนึ่งของปีที่แล้ว มียอดขายติดลบหลายค่าย เนื่องจากประสบปัญหาชิ้นส่วนในการผลิตขาดแคลน ทำให้หลายค่ายระงับการผลิตในโรงงานหลายครั้ง กระทบต่อการส่งมอบและยอดขายโดยตรง โดยเฉพาะเจ้าตลาดอย่าง Ford F-Series มีการเติบโตลดลงมากที่สุดถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับปิกอัพโตโยต้าที่มีการเติบโตขึ้นจากปีก่อนเพียงค่ายเดียว จากการเปิดตัวโมเดลใหม่ล่าสุด All New Tundra โดยแต่ละค่ายจะมีตัวเลขยอดขายดังนี้ ยอดขายกระบะขนาดใหญ่ในอเมริกา ไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มจากอันดับสุดท้าย คือกระบะนิสสันไททัน หกพันสี่ร้อยสิบห้า คัน ลดลงจากไตรมาสที่หนึ่งของปีก่อน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับห้า Toyota Tundra สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสาม คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ จี เอ็ม ซี Sierra ห้าหมื่นหกพันหกร้อยสิบเจ็ด คัน ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสามคือ Chevrolet Silverado หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด คัน ลดลงจากปีก่อน สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสองได้แก่ Ram Pickup หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบหก คัน ลดลงจากปีก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับหนึ่งยังเป็น Ford F-Series หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยหนึ่ง คัน ลดลงจากปีก่อนถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ